ครับพี่ชายเดินเลยหรือเปล่าครับ
ขอโทษทีฮะโทษทีฮะเดินเชิญชมเฉยๆเช็คจำนวนนิดนึง
อ๋อเช็คโอเคครับ
จำนวนนิดนึง
เราให้กูชุบใคร
1 2 3 4
เมื่อกี้5 ปีพวกเราเล่นด้วยกันเหรอนะ
5 6 9 10โอ้โห
พี่ตา
ไปอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลย โอ้โห แน่นจัด ขวาเลยขวาเลยขวาเลย
เด็ก14 14 15เงี้ย แล้วถ้าหนูโดน
เด็กขนาด
มี
4 5โอเค
แล้วถ้าหนูโดนตีแล้วหนูเจ็บอ่ะ
เขาไม่มีนะครับ
เขามีเขียนว่า1 2 3 4 5
มันเน็ตเหรอหนูมี
เฮ้ย
รีบ
เสื้อดำเดี๋ยวนะ
โอเค
ให้แล้ว
อ๋อ
เอาหน่อยเว้ย
อ๋อ
เช็ค1 2 3 4นี่เขามาด้วยกันหมดเลยเหรอ
สวัสดีครับพี่ชายเดินเลยหรือเปล่าครับ
ขอโทษทีฮะโทษทีฮะเดินเชิญชมเฉยๆเช็คจำนวนนิดนึง
อ๋อเช็คโอเคครับ
จำนวนนิดนึง
เราให้กูชุบใคร
1 2 3 4
เมื่อกี้5 ปีพวกเราเล่นด้วยกันเหรอนะ
9 10โอ้โห
พี่ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับกูต้องไปรวมมาเท่าไหร่
ไม่เราไปเปิด 5P เลยได้ปะ
โอ้ไอ้เชี่ย เชี่ยเขา10ว่ะ
คอมไม่อยู่เนาะ
เขา10
30พวกเรามากัน5
นักคอมอยู่ไหมนักคอมหานักคอม
พี่ คนละ2 3หัวไงพี่
เรามีใครอยู่นี่พี่ตั๊ดนี่ลูรัชดานี่โอ้
ถ้าเขาไม่มาเขาก็ไม่สนุกถ้าเราไม่มาเขาก็ไม่สนุกเขาก็เดินไปเก็บเฉยๆแต่เราไม่ให้เขาเก็บง่ายหรอก
ใช่
แต่เมื่อกี้ได้ยินเขาพูดว่าเราไปเปิด 5P เลยไหมล่ะนะแก๊งนั้น
แปลก
แก๊งนั้นอ่ะ
5P เลย
เขายังไม่ได้เป็นแก๊งด้วยเฮ้ยดูเขาเต้นกันโอ้โหจีบกันแบบเฮ้ยเราต้องไงดีวะถ้าเขาไปแล้วอะ
เอาไง
อันนี้
เอ้ยมันยังเก็บไม่ได้เอ้าเข้าได้ก่อนดีกว่า
เข้าได้
เข้าได้ก่อนยังเก็บไม่ได้
อะไรกันเนี่ยตอนคนนี้
นั่นน่ะดิพี่รู้นะชวนหนูเต้นอะไรก็ไม่รู้ดู
เข้าเลยไหม
เดินเช็คเก่าจ้าวัชระเดินเช็คเดินเช็ค
เข้าแล้วอะเอาไง
เอามาโอ้โห
เนี่ยกระทิงมาเนี่ย
โอ้โหชวนพี่ก่อนเลยครับ
ไม่เขาได้เนินไปแล้วนะ
เอาไม่ได้ถ้าจะเอาเดี๋ยวรีบวิ่งขึ้นไปก่อนเลยแค่นั้นแหละ
โอ้โหเยอะๆไปปะวะเราต้องหาพรรคพวกก่อน
โอ้โห
คาราเบล
ข้างหลังเล่นไหมครับ
สวัสดีครับ โอ้โหชัดเจนทรงนี้อยู่เดียวกับแก๊งข้างบนใช่ไหมน่ะ
อ้าวอันนี้ใครครับเนี่ยคุณนะ
ผมตัดครับผมตัด
พี่ตัดสวัสดีครับจำผมได้หรือเปล่า
ใครอ่ะเฮ้ยพี่ลูกเข้ามาแล้วตีกันตีกัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โห
โอ้โห
พี่ตัดอยู่ด้วยได้ไหมนะ
ได้สิตีเลย
สวยพี่ไปหนึ่งใจเย็นสวยค่อยๆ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 ช่วยพี่ไฮคนสวย
ไอ้เนี่ยเมื่อกี้ก็หัวแข็งไปแล้วทำไมมันไม่แข็งวะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ชุดนอนไม่ใช่
ใครชุดนอนใครชุดนอนตาย
เอาเพื่อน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 
หลีบเข้าไป
แทงชุดนอนแทงชุดนอน
เออ
โอเค
อื้อหือ
หมดแล้วป่ะหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยโอ้โห
ระวังเขาจะมาโฉบเพื่อนฉุบนะระวังนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เขามีเหลืออีก
ส่วนเราชุบเพื่อนเราหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ยตีไปทีเดียวเลยอ่ะอะไรวะเนี่ยกูยังไม่ได้ปั๊ม
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไงพี่ตัดชุบเลยเปล่าพี่
เออชุบพี่มาหน่อยชุบพี่มาหน่อยเว้ย
ชุบเลยป่ะครับพี่
มาถึง
ชุบเลยไหมพี่
เอามาถึงเก็บแล้วเหรอ
ได้ครับ
ชุบมาตีเอาจบแล้วเหรอโถเอ้ยแม่งเอ้ยนึกว่าชุบมาตีอีกทีโอ้
พี่ไฮพี่ผมไม่โดน
นี่ครับเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนขอบคุณครับนี่
เชื่อเลยไหมนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อืม
โอ้โหเลย
พี่รู้
ตีเขาตายก็ไม่ชุบเขาเนาะ
ไม่
จริงจริง
อ้าว
อ๋อเคียหัว
เฮ้ย
ขอร้องมันแบบดูอ่อนแอ
โอเคเพ่เอาโอเคเพ่เอาโอเคเพ่
อันนี้พี่รู้เหรอ
ไม่ต้องพี่เอา
สวัสดีพี่
พี่ตัดเกินพี่ AD เหลือไหม
อะไรนะ
AD เหลือไหม
เหลือ
เหลือนี่ผมขอไม่ให้คืนเขาก่อน
ได้ดิ
หนูบอกว่าของหนู
เอ้าก็เขาชุบพี่
ดีกู
ไอ้เชี่ยเอ้ยเดินเช็คตั้งนานไม้เดียวจอดเซ็งว่ะ
ตัด
ครับผม
จำผมได้หรือเปล่า
เสียงคุณมากเลยอ่ะ
โอ้พี่ตัด
ใครนะนะ
จำไม่ได้หรอกเพราะผมเปลี่ยนทรงผม
ใครอ่ะนี่ใครนี่ใคร
โทมัสครับ
อ๋อโทมัสโทมัสอยู่แก๊งนั้นเหรอ
เปล่าครับผมออกจาก MG มาแล้วอ่ะจำได้ไหม
อ๋อออกมาแล้วแล้วมันอยู่ไหนจะไปอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ประชาชนครับแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งไปตีโจรมาแต่ผมลืมแล้วว่าต้องทำไงต่อใช่มันรำควานผมตั้งแต่ที่แพ็คมะละกอแล้วอ่ะแล้วคราวนี้มันก็เลยตามมาที่ไอเนี่ยเมือง เมืองกลางอ่ะทะเลทรายตรงร้านเปลี่ยนเสื้อ
อืม อืม
ก็เลยไปขี้หัวด้วยไม้สนิมอ่ะร่วงเลย
หรือว่าคนรู้จักหรือเปล่าโจรอ่ะ
ไม่รู้ตามรังควานบ่อยมากเลยอ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้ทำไงต่อกับรถเขาอ่ะ
<laughs> โอ
ฮะรถเขาเหรอ
้
นั่นแหละรถเขาหลุดอ่ะแล้วผมก็ยังไม่ได้
อ้าว
อ้าว
โพสต์ติดเทรนอ่ะ
เอา
แล้วคือไม่ล็อกรถด้วยนะเป็นโจรอะไรนะโจรมือใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ต้องโพสต์เปล่าติดเทรนไม่รู้
เอา มีวิธีหนึ่งนะแค่อยากรู้ว่าโจรเป็นใครอ่ะ บอกตำรวจว่าเช็คนิดหน่อยได้ไหมครับรถใครครับ
ล่าสุด
เช็คได้ด้วยเหรอ
แค่นั้นแหละ
มีคนโดนจับเรื่องปล้นไปนะ
ได้ด้วยเหรอ
ตำ
ล่าสุด
ตำรวจเช็คได้นะตำรวจเช็คชื่อเจ้าของรถได้
เพราะว่าผม เพื่อให้ส่งให้ตำรวจไปสองคน
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
แล้วเราสามารถรู้ได้ไหมว่าเป็นใครเราไปยืนรอได้ปะหน้า
ใช่ใส่หน้ากาก
เป็นหนึ่งนะ
คุก
เจเจ
มันก็รู้ได้เลย
อืมแต่มันทำอะไรไม่ได้นี่
ใช่แต่ว่าที่ ถ้าใช่แต่ว่าถ้าเป็นแก๊งก็คือได้อยู่
แต่ถ้าเป็น
เอาซื้อนั่นต่อได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นรถเนี่ยมันจะต้องถ่ายไว้เปล่าถ้าไม่ให้เขาใช้เดี๋ยวเขาเบิกมามันจะผิดเปล่าวะไม่รู้
รถอะ รถอะคือถ้าคุณอยากรู้ว่าเจ้าของรถเป็นใครก็เอาไว้ตำรวจเช็คได้ฮะ บอกว่าเออแบบเผื่อประกาศเรียกเจ้าของรถมาได้อะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ใช่
พี่
ถ้าเราจะเล่น
ที่แคนเราเหมือนกำลังจะมีเรื่องว่ะพี่
เล่นมุมนั้นนะ
อะไรนะ
เขาบอกกัน EXP เจอจตุจักร
ใครมีเรื่องนะ
ฮะ เอาไม่ใช่ไปดูมาไปดูมา
EXP เจอ JJ นี่นี่
ไปดิไป
เจอ
งั้น
ดิไปดิไปไปไป
JJ นะครับ
ไว้เจอกันครับพี่
เรียนเราเลยเรา
เจอกันครับโท
ตา
เลยเรา
มัสเจอกัน